จุดความเร็วครับความเร็วความเร็ว ใช้แอปโทรศัพท์เปิดดูครับจะมีแอปโทรศัพท์เปิดดู
ภายในเจ็ดวันเสียเงินเด็ดขาด เขาไปที่ไหนได้ความเร็วที่ไหนที่ไหน บอกว่าต้องที่ ไหนก็ได้ครับกฎหมาย
ปรับที่ไหนก็ได้ครับปรับที่ไหนก็ได้ครับไม่ต้องปรับที่นี่ครับ
กฎหมาย ไม่ได้บังคับ
ออกไปสั่งปรับที่ไหนก็ได้ครับ
ภายในเจ็ดวัน
ภายในเจ็ดวันครับ จะจะบังคับประชาชนปรับที่นี่ไม่ได้ครับ คุณออกไปสั่งเลยครับ
ได้ครับเรียนจากความเร็วมนุษย์อุบัติเหตุได้ตรงไหน
จากความเร็ว มันจะลดไหมครับไม่ลด
ถามใครโง่
นี่ครับรถติดยาวแล้วครับนู่น ตรงนี้ทั้งหมดสามนายครับสามนายฝั่งนู้นสองนายกับ ผู้คุมด่านผมไม่เห็นนะยังไม่เจอนะ นี่แล้วผู้คุมด่านไปไหนครับ ไม่ตอบครับขาไม่ตอบครับขามาผู้คุมด่านไม่ตอบไม่ไม่เห็น ไม่ไม่เจอนะผู้คุมด่านอ่ะ เจอตรงนี้ทั้งหมดทั้งหมดตำรวจทั้งหมดสี่นายนะ
ความเร็วที่ให้กันท่อนกับแท่นร้อยยี่สิบมั่งเก้าสิบมั่ง แล้วคนไม่กระทำความ
มันเป็นเชื่อมรอยต่อครับวิ่งร้อยยี่สิบมั่งเก้าสิบมั่ง เก้าสิบมั่งร้อยยี่สิบมั่งอ่ะ คือ มันไม่เสถียรนะครับร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ ออกไปสั่งจ่ายที่ไหนก็ได้ครับ ดูนะครับ ผมมาเลยครับผมเลยจับความเร็วครับจับความเร็ว จับความเร็วครับ
คอยดูไลน์ครับโทรศัพท์
ดูไลน์ในโทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์ไม่มีอะไรครับ
แอปไลน์ในโทรศัพท์นะ
ดูว่า เขาแจ้งมาว่าทะเบียนอะไร
ฝั่งนู้นมีคนยิง
ที่วิ่งความเร็วเกินนะครับ
มีคนยิงบอกแล้วก็ดูแอปไลน์ในโทรศัพท์ว่าคันไหนคันไหน ไม่ได้ออกเป็นใบครับไม่ออกเป็นภาพนะ
ถ้าเห็นคนเรียกมาต้องมีบัตรต้องมีใบผ่านอย่างนั้นอย่างนี้
นะครับ ผมมาลีครับ
ดูอะไรเรื่องอะไรครับ ไปนู่นไปนี่ก็ต้องมี
พวกคุณไม่เห็นนะครับไม่เห็นมีแค่สามนายนะครับนะยืนอยู่สามนาย ยืนอยู่สามนายครับ ออกไปสั่งปรับที่ไหนก็ได้ครับสวัสดีสมาชิกนะครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับพอดีผ่านมาเจอครับ พรหมลีครับพรหมลีด่านในตำนาน
ความร้อนเข้าสู่ความร้อนสามองศาสี่องศาไม่มีผลครับ
ร้อนๆก็ยืนครับร้อนๆก็ยืนอ่ะร้อนมากอ่ะ
มีอะไรเป็นแรงจูงใจ การรักประชาชนใช่ไหม
เนี่ยครับ
ต้องใจรักประชาชนมาก
รักประชาชนมากครับ
เป็นห่วงใยประชาชนมากไม่ให้ใช้ความเร็วครับ
เป็นห่วงใยประชาชนไหนป่ะไม่ให้ความความเร็วรักประชาชนครับเส้นนี้ โอ้ร้อนครับผมยืนยังร้อนเลยครับพวกท่านนี่ยืนทั้งวันไม่ร้อนโอ้โหเอายืนยังร้อนเลยอ่ะ
อืม ขนาดยืนในร่มยังร้อนเลย
ใช่ยืนเลยร้อนเลยยังแบบร้อนพับเลย อ่าไปดูไปแล้วครับ เรียกแล้วครับ ดูในโทรศัพท์ ทะเบียนอะไรก็เรียกเข้ามาครับ ความเร็วครับจับความเร็วอย่างเดียวครับ เนี่ย จะมีแอปอะไรมาเนี่ยอยู่ในโทรศัพท์เห็นไหมโทรศัพท์คนละเครื่อง
แต่ละคนน่ะแต่ละคนถือแอปทุกเครื่องทุกคนครับ
นะ โทรศัพท์เนี่ยถือในโทรศัพท์ทุกเครื่องทุกคน ไม่มีใบครับใบความเร็วไม่เห็นความใบความเร็วนะเห็นที่โทรศัพท์ถือแล้วก็แจ้ง ถือโทรศัพท์ทุกคนนะครับ สังเกตได้เลยครับถือโทรศัพท์ดูทุกคน
ปฏิบัติหน้าที่
น่าจะเป็นระบบใหม่นะครับระบบใหม่
ปฏิบัติหน้าที่ถือแอปโทรศัพท์ครับ
ใช่ ใบบัตรนะคือถือโทรศัพท์ดู น่าจะเป็นระบบใหม่นะของ
ทางมือ sniper ส่งมาบอกทะเบียนนี้ทะเบียนนี้
ใช่
อ่าสกัดเลย เอาแค่หลักฐานตัวนั้นบอกเขาเร็วอ้างเขาบอกว่าเร็ว
ใช่ เอาหลักฐานแค่ในแอปอะครับ
ครับแค่นั้นก็สามารถติดต่อไปสั่งได้แล้ว ออกช้าได้
ใบความเร็วไม่เห็นนะผมไม่เห็นใบความเร็วอะผมเห็นในโทรศัพท์อะแล้วก็เรียกเขามาเข้ามาครับ
ตามหลักการจะจับความเร็วนะครับมันต้องมีหลักฐานมากไปกว่านั้น
ใช่ ต้องมีรูปภาพ
มันต้องมีรูปภาพความเร็ว ทะเบียนรถชัดเจน ถึงจะเรียกเข้ามาได้ อันนี้บางคนเขาก็งง
ใช่